안녕하세요 สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง OMK KPOP ช่องที่จะมาชวนทุกคนพูดคุยกัน แล้วก็ชวนทุกคนมาเมาท์มอยกันเกี่ยวกับเรื่องราวต่างๆ รวมไปถึงประเด็นต่างๆที่น่าสนใจที่เกิดขึ้นในวงการ K-pop นะครับ กลับมาอัปเดตกันแบบรัวๆเลย อยู่ๆก็มีเสียงแจ้งเตือนติ้งขึ้นมานะครับ แล้วเราก็เปิดไปดู โอ้โห สิ่งที่แฟนๆทุกคนรอคอยมาถึงแล้วนะครับ ในวันนี้มาในเดือนมีนาคมนี้เลย เดือนเกิดของลิซ่า ลิซ่าก็มาให้ของขวัญแฟนๆล่วงหน้าแล้ว นี่ก็คือ LILIFILM นั่นเองนะครับ LILIFILM คลิปใหม่ LISA in Paris นะครับ อีกคลิปหนึ่งของ LILIFILM ที่เราได้เห็นกันนะครับ ในปีนี้เนี่ยแทบจะนับไม่ได้เลยว่ามีเท่าไหร่ เพราะว่าจำจำนวนง่ายมากๆนะครับ แต่ว่าแฟนๆทุกคนดีใจสุดๆไปเลยที่ได้เห็นแจ้งเตือนของ LILIFILM เด้งขึ้นมาในมือถือหรือว่าในคอมพิวเตอร์ของตัวเอง LISA in Paris ในครั้งนี้นะครับบอกเลยว่าคลิปวิดีโอไม่ได้มีอะไรเลย นอกจากความสวยความน่ารักของลิซ่าที่เราได้เห็นตั้งแต่เริ่มเปิดคลิปมาไปจนถึงตอนจบคลิปกันเลย เป็นคลิปที่ลิซ่าอยู่ในโรงแรมนะครับตอนที่อยู่ปารีสนั่นเอง ช่วงแรกของวิดีโอนั้นลิซ่าทำหน้าที่แม่ค้านะครับทุกคนขายของรัวๆ แค่เริ่มต้นมาเนี่ยก็ขายลูกแล้วนะครับ ขายเด็กๆตัว L นั่นเองลีโอสุดน่ารักนะครับอยู่บนมือถือของลิซ่าลิซ่าก็เปิดรูปให้ดูแล้วก็บอกคิดถึงน้องลีโออะไรประมาณนี้ แล้วก็นั่งเมาส์กับแฟนๆไป ดูวิวไปเหมือนลิซ่าจะรอดูวิวด้านนอกโรงแรมนะครับที่สวยอลังการสุดๆ แต่ว่ายังเช้ามืดอยู่เลย พระอาทิตย์ยังไม่ค่อยขึ้น แสงสว่างยังไม่ค่อยมานะครับ หลังจากนั้นลิซ่าก็เตรียมตัวไปกินขนมแล้วก็กิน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 นะครับ กินมาการองไปกินไปกินมาตึ้งเสียงข้อความแจ้งเตือนเด้งขึ้นมาในมือถือของลิซ่าแล้วก็ได้เห็นน้องเลิฟลิซ่าก็ขายน้องเลิฟต่อด้วยนะครับ ดูเหมือนว่าจะเป็นรูปภาพจากคุณแม่นั่นเองที่ส่งตรงมาให้ลิซ่าดู รายงานว่าเลิฟตื่นแล้วนะ พร้อมเล่นซนกับคุณแม่แล้วนะครับ และลิซ่าก็ไปกินต่อ กินต่อ กินต่อ แล้วก็มานั่งโชว์หน้าสวยๆ น่ารักน่ารัก แล้วก็ไปแกะของ unbox รับบทอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนใจหนึ่งแกะของเซรีนนะครับ เป็นสิ่งที่เซรีนส่งมาให้ลิซ่า แล้วเราก็จะได้เห็นชุดเหล่านี้หลังจากที่ลิซ่านั้นเนี่ยลงรูปหรือว่าเดินทางไปสนามบินต่างๆ นานาในที่ผ่านมานั่นเองเรียกได้ว่าเซรีนส่งมาให้สดๆปุ๊บลิซ่าก็คือใส่ปั๊บเลย เขาก็รักของเขาจริงๆนะครับลิซ่ารักเซรีนแล้วก็รักบูการีมากๆ แกะของไปยิ้มไปตื่นเต้นเหมือนกับว่าลิซ่าเนี่ยรอคอยของขวัญชิ้นนี้มานานเหมือนกัน แล้วก็มาเต้นเพลงลาลิสาโชว์ด้วยนะครับ เต้นไปเต้นมา เอากรามล็อกนะครับ ไม่รู้ว่ากรามล็อกหรือว่ากัดใส่ลิ้นกัดใส่ปากตัวเองกันแน่ แต่โมเมนต์นี้ก็ได้ใจแฟนๆ ตลกไปหนึ่งนะครับลิซ่าของเราขายโกะอีกแล้ว หลังจากที่ขายของเซรีน unbox เซรีนเสร็จปุ๊บนะครับลิซ่าก็เข้าไปในห้องน้ำทำการเตรียมตัวแปรงฟันเรียบร้อยทุกคน นี่คือสิ่งที่เรานั้นได้เห็นจากไอดอล K-pop ที่โด่งดังไปทั่วโลกนะครับลิซ่าโชว์หน้าสดยังไม่พอ มาโชว์แปรงฟันหน้ากระจกพร้อมกับเปิดเพลงเต้นเป็นเพลงของตัวเองด้วยนะครับในเพลง Shut Down นั่นเองนะครับขายเพลงตัวเองอีกหนึ่งขาย Dentiste บวกไปด้วย feel นี้เนี่ยเราเชื่อเลยว่าจะต้องเป็นเหมือนใครหลายๆคนมากๆเลยนะครับที่เปิดเพลงฟังไปด้วยแล้วก็แปรงฟันไปด้วยอาบน้ำไปด้วยลิซ่าเนี่ยโชว์ความเป็นธรรมชาติสุดๆในคลิปวิดีโอของ LILIFILM ในคลิปนี้เสร็จแล้วก็ไปแต่งตัวแต่งหน้าเตรียมตัวไปงานนะครับกลับมาก็กิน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 แล้วก็ไปเที่ยวต่อที่ราชวังแวร์ซายน์เองสิ่งที่ลิซ่าอยากไปเที่ยวมากๆในคลิปที่ปารีสครั้งนี้พอไปเที่ยวเสร็จปุ๊บก็กินกินกินอีกนะครับก่อนที่จะเดินทางกลับคลิปวิดีโอความยาวเพียงแค่ 8 นาทีกว่าๆเกือบๆ 9 นาทีนะครับแต่ว่าลิซ่าเนี่ยโชว์ความน่ารักไปแล้วไม่รู้กี่ตลบทำเอาแม่แม่มัมมี่ทุกคนนั้นเนี่ยหลงเสน่ห์แล้วหลงเสน่ห์อีกรักลิซ่าแล้วก็รักเพิ่มเข้าไปอีกคนอะไรนะครับจะ present ความเป็นธรรมชาติของตัวเองออกมาได้แบบว่าไม่มีอะไรมากั้นได้ขนาดนี้โชว์หน้าสดยังไม่พอนะครับลิซ่าเนี่ยยังแปรงฟันโชว์ไปอีกซึ่งหาได้ไม่ค่อยง่ายเลยกับการที่ใครไอดอลดังๆแบบนี้จะมาแปรงฟันโชว์และไม่ได้เป็นการแปรงฟันธรรมดาแบบว่า ad โฆษณาทั่วไปด้วยแปรงฟันยังไงคนปกติในชีวิตจริงเราแปรงฟันกันยังไงลิซ่าก็แปรงแบบนั้นเลยจะเลอะจะยังไงลิซ่าก็บ่สนนะครับเพิ่งจะเข้าใจกับคำว่าคนสวยทำอะไรก็ดูดีไปหมดเนี่ยก็ตอนดูคลิป LILIFILM LISA in Paris นี้นั่นเองนะครับกินยังไงก็ยังสวยจะอ้าปากขนาดไหนก็ยังสวยยังดูดีแปรงฟันให้เลอะยังไงก็ยังน่ารักแถมที่สำคัญเต้นเพลงตัวเองยังไงแล้วพอกรามค้างกัดตรงกัดใส่ลิ้นกัดใส่ปากก็ยังดูน่ารักดูเป็นแบบน่าเอ็นดูน่าเอ็นดูนะครับลิงทุกคนเนี่ยในตอนนี้ใน Twitter คือแตกแตนกันสุดๆมีการพูดถึงลิซ่าเต็มไปหมดเลยคลิป LILIFILM นะครับลงมาได้ประมาณ 2 ชั่วโมงแล้วยอดวิวเนี่ย 200,000 กว่าแฟนๆคิดถึงกันมากๆบางคนเนี่ยยังงงอยู่เลยว่าแจ้งเตือนนี้ของปลอมหรือของจริงยังไม่ได้กดเข้ามาดูเดี๋ยวรอเย็นๆนะครับยอดวิวขึ้นแบบปุ่มปุ่มปุ๊บปุ๊บแน่นอนแต่ที่แน่ๆในตอนนี้ Twitter นะครับแตกแตนอย่างที่เราบอกไว้จริงๆ #Lisa #LILIFilm เนี่ยพุ่งขึ้นมารัวๆเลยคิดถึงนะครับ LILIFILM กับความน่ารักของลิซ่าแบบนี้หวังว่าในปีนี้เนี่ยเราจะได้เจอกับ LILIFILM จากลิซ่ากันบ่อยขึ้นมากกว่าเดิมตอนนี้ก็จำรหัสผ่านได้แล้วนะครับมารอดูกันดีกว่าว่าลิซ่าจะกลับมา run วงการยูทูบเบอร์อีกขนาดไหน LILIFILM เป็นคลิปแบบนี้มาแล้ว Lily Vlog ของลิซ่าจะมาเพิ่มหรือเปล่ารวมไปถึงคลิปเต้นที่แฟนๆรอคอยกันทั่วโลกนะครับมารอดูกันได้เลยคลิปนี้ใครได้ดู LILIFILM แล้วมาคอมเมนต์บอกกันนะครับว่าชอบหรือเปล่าหลงความน่ารักของลิซ่ากันไหมและใครที่ยังไม่ได้ดูไปดูกันได้เลยนะครับที่ LILIFILM Official ของลิซ่านั่นเองนะครับทุกคนสำหรับคลิปนี้ต้องขอตัวลาไปแล้วกลับมาเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับคืนนี้ก่อนนอนก็อย่าลืมแปรงฟันพร้อมกับเปิดเพลง Shut Down ของ Blackpink ไปด้วยนะครับกลับมาเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับทุกคนสวัสดีครับอันยอง